ครับคลิปนี้ผมพามาดูกล้วยหอมทองของผมนะครับ ที่เป็นต้นแรกที่มันตกปลีออกเครือเป็นลูกกล้วยนะครับ อันนี้ผมห่อด้วยกระสอบปุ๋ยสีฟ้าอย่างดีเลยนะครับ มันตกปลีเนี่ยวันที่ ผมตัดปลีวันที่6นะครับ6 เดือน 9นะครับ2559เนี่ยครับ เดี๋ยวส่องดูเลยครับเนี่ยฮะรู้สึกมี5หวีนะครับไม่แน่ใจเหมือนกัน วันนี้ผมเดินมา <laughs> ได้กลิ่นหอมนะครับเห็นไหมครับมันจะมีลูกเหลืองๆข้างบนนะครับ แสดงว่ามีการสุก ไม่แน่ใจว่าสุกก่อนเวลาอันควรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวยังไงผมจะเปิดดูนะครับ <coughs> จะเอาถุงออกนะครับแล้วก็ ตัดเครือนี้เลยนะครับไปทดลองดูนะครับว่าเป็นยังไงรสชาตินะครับเดี๋ยวรอแป๊บ เดี๋ยวครับมาดูกันครับ ผมเปิดถุงออกมาแล้วนะครับมีกลิ่นหอมของกล้วยที่สุก เขาเรียกสุกบ้านผมเรียกสุกคาเครือนะ <laughs> สุกบนต้นนะครับ เนี่ยฮะ โอ้ลูกใหญ่พอสมควรนะครับดูก็สมบูรณ์ใช้ได้นะครับ เนี่ยมันจะมีลูกหนึ่งที่สุกเนี่ยหวีถัดมาเนี่ยเหลืองนะครับไม่น่าส่งกลิ่นหอมนะครับ อ๋อลูกแต่งตึงมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเอากระสอบปุ๋ยออกก่อนนะครับ เพราะว่ารู้สึกมันจะแน่นนะครับตอนมัดตอนที่มันยังเล็กอยู่เนี่ยมันเข้าง่ายนะครับแต่ว่าตอนจะเอาออกเนี่ย แหมเดี๋ยวจะทำให้กล้วยช้ำนะเดี๋ยวผมจะ ขอเอาถุงปุ๋ยออกก่อนนะครับ แต่งแน่งๆนะครับเผยโฉมออกมาแล้วครับ กล้วยหอมทอง เครือแรกต้นแรกนะครับ ที่ตกปีเป็นลูกนะครับ วันนี้ผมจะมาตัดนะครับเพราะว่า ผมเดินผ่านแล้วมันส่งกลิ่นหอมนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันอย่างที่บอกนะครับว่ามันจะสุกก่อนเวลาควรหรือเปล่าเพราะว่าบางคนก็บอกว่า ต้อง ตัดเครือนะครับ กล้วยเนี่ย เมื่อ นับวันนะครับจากวันที่เราตัดปลีเนี่ย90 ถึง 110 วันนะบางคนบอก 60 ถึง 70 วันนะครับ ถ้า 60 ถึง 70 วันเนี่ยอันนี้ ได้ประมาณ69 วันนะครับเพราะว่าผม ตัดปลีวันที่6 เดือน 9 เดือนกันยานะครับวันนี้วันที่15นะฮะ15 เดือนพฤศจิกายนนะครับก็69 วันพอดี69 วัน 70 วันนะครับ ก็อาจจะเข้าข่ายนะยังไงผมตัด เครือนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวแมลงมันได้กลิ่นมันจะมา ชิมก่อนคนปลูกนะครับ ครับนี่คือต้นตอของกลิ่นหอมนะครับ ที่ผมเดินผ่านนะครับ มันจะเป็นหวีที่สองนะครับ หวีที่สองประมาณ5ลูกนะครับ ที่มันสุกนะครับเนี่ยแล้วก็มีเปลือกแตกด้วยแสดงว่าโอ้โห พลังงานเหลือเฟือนะครับ <laughs> อาจเป็นไปได้ว่าผมลดด้วยน้ำหมัก สูตรเร่งผลนะครับ มันก็เลยดูเต่งตึงมากเลยนะครับ ครับตัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆนะครับ ว่ามีทั้งหมดกี่หวีนะครับ ผมนับดูแล้วมี5หวีนะครับ หวีแรกนะครับ ในหวีแรกนะครับ หวีแรกนี่มี10ลูกนะครับ หวีที่สองหวีที่สุกเนี่ยมี16ลูกนะครับ หวีที่3 4 5นี่มีหวีละ14ลูกนะครับ ก็สรุปแล้วมี10ถึง16ลูกนะครับนะฮะ อันนี้ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ หมายถึงว่าไม่ได้ฉีดฮอร์โมนนะครับ ไม่ได้พ่น ไม่ได้ฉีดสารกันเชื้อราอะไรต่างๆไม่ได้นั่นเลยนะครับ จะเห็นว่านี่ฮะมันจะมีจุดที่เป็นคล้ายๆเชื้อราหรืออะไรไม่รู้นะครับ เพราะว่าผมตอนที่จะหุ้มเนี่ยผมไม่ได้ฉีดอะไรเลยนะครับ ปุ๋ยเคมีใส่นะครับ เคมีใส่ ใส่ครั้งล่าสุดเป็น สูตรบำรุงผลนะครับ8 24 24นะครับ ผมใส่วันที่25ตุลานะครับ วันนี้วันที่15พฤศจิกายนนะครับ ก็รับรองปลอดภัยนะครับ 100% นะครับ เพราะว่าเก็บในระยะปลอดภัยนะครับ ถือว่าเป็นกล้วยหอมทองปลอดสารก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่มียาฆ่าแมลง ไม่มีฮอร์โมนเร่งนะครับ ไม่มีสารกันเชื้อรานะครับ โอเค คลิปนี้แค่นี้ก่อนครับ